กบกบกพี a, where, schnell, ่เนาะกบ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 ปักกวันตรงนี้อ่าสบายดีท่านาท่านสะดวกทุกคนนะครับเ้อเนาะวันนี้สร้างพัวนคือเก่าเือเดิมเ้อเนาะวันนี้บริทบริัดผมเ้อเนาะันนี้สิปุดกบเนาะันนี้วางแนวันนี้สร้างบอดมาอยู่หาเนาะวันสร้างพ้องสิ่ปุดกบไปกับเกาเนาะเกานะครับก็ผานเด้มือกล่องเลยเนาะวันนี้จะไปสามคนเนาะโมเลเตาะขนม บันดไฟน้ำวันเอไน้ำทางมันยาบรายปแล้วเด้เลยจยังองแม่ด้อพอุดกบกับปูใหม่ด้ยจะเอาวกับปูฮะว้าววากับปูเหรอด้ไฟเหรอปไปเอนาะพราจะไปคุดโกบใหม่ด้เดี๋ยวก็แม่พานหายด้ไปพีหน้องเ้ยไปดิควาไปไปฮะูหายน้ำเอยากไป ให้เท่าเองก็ทานเพาะเนาะถ้าเพาะก็บวรใส่หมวกถ้าเพาะว่าวชนนี้เหอปไปพี่น้องเออไก่เต๋อด้อนทางสูกไปเนาะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวไปน้ำด้วยเนาะมนไม่จะสร้างเพอะกับเท่าเองเนาะไปกับท้าเพาะเนาะถือกระสังดิบุงเออถือกระสังมันดิถือเนี่ยเออถือกระสังเพาะไปห้ามใหม่ห้ามใหม่ยังไงฮู้กบดิห้ามใหม่ยังไงฮู้กบก่อน ฟางควงกระฮักแม่ไปยีหุกบกยาั่งมาหอดข้าหน้เครงส้างไปน้องง่วงวัดดิศียค่อยง่วงกันเขาะตกกระยางขึ้ขี่ข้ากบ gì hẹn chắc đi Một cả chị dạng xưa nhỏ hòn hòn rồi đấy phải đang Giang phụ cầm lăng thầm Nạm bốp không kẹn bốc rồi thì nôi, mong gì đấy chứ không phải bị cướp thì Để hú. Mô men bận, ngồi hai thằng cướp cướp. Cái แพี่เนาะตัว้ตพี่เนาะโอ้เจอมู่บุเต็มอะเปกติพี่เนาะโอ้มีหนามเธอยู่ขนาดเลืองเป็นเดืองกบปาเกิดพี่เนาะทานพวงนันอีโครไว้ไว้้มีเลย

กุดนาน้ำมันจะได้ว่าปากมึตายเลยเรียกพีนอตมาก้เหมดแม่ัดกู้หอนเดแมเลยีเดยแม่ก็มีแก้เลยนี่แก้เลยกูะเติมเมืดแม่ทุกเรือนลก็ มานี่ก็เก๋อืมหืออืมนี่เตะนี่อ่ะนี่เป็น <invece> mm. hm. <usIP> Ini nak, ini kok kau nak? Phần bay ra quan tâm là กินนกเจ้าด้วยพี่น้องกนกนี่กแม่นี่นเต็มมืกินนอนอยู่อังกมันนั่งก่งี่ย

ดี๋ยันตะเกาองเาคางมมบดีพี่น้องเลยแล้งมขี้ลาทานดีสาวขงไอ้สายคงมุอเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโดน้างมนี่โอ้ยค้ามุมท่านโอ้ยสิลายเดียวจะน่ากรห่อนบอกฮะนี่ันเอา

ให้จ้ะไดะานเอบอกค้วา่าคาแตเมื่อห้าแหววันละบุษบานอ่านะห้าวแหวาวนไปมาอกไก่ไ,ไนคบสองโตพอทิพโตพี่น้องเลย <c oughs> ไปแต่หอนหน้าแค็นพี่น้องจะหอนหน้าเกาสรางพว่วงออไปหน้าเกาสรางพวงหน้าเขาพอสรางพ่วงเนะาะกสีล่าคลิปสั้นไม่เลิพี่น้องเด้อ ร่ามคมส้มคิดสร้างพจนจบกับย่เรื่องฝาที่ตามสร้างพวได้เนาะก็เป็นาใจสร้างัีดแบบนี้เนาะเพจเป็นตพมทายคับสองยูทูเป็นตพมทาเนาะดูขาด้ยยังมตาพมสร้างพวงกับแวไม่ได้เนาะสร้างพกัเปิดทุกมือด้วเนาะแปดมุ่งแปดมุงสาถึงหามุ่งแรกเนาะหานตรงขาม g ับ b ละมั่นพีวออดยเนาะทาขาสพเนาะเลยประมาณสองเมตรเนาะสร้างพกัสิกรไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวหันเส้นาง้เนาะอันนี้เจ้งหน้าสร้างเองด้วยเนาะอันนี้เจ้า เดี๋ยวครับพี่น้องเอ้ยไปละบายบายคิปมาที่ช่างเมื่อคลิปไปแล้วกับนี่เดีมยวไที่ตามไล้วยเนาะไปละบายบายพี่น้องเอ้ย